ก่อนนะ รายการนี้อู้หูยสัตตะโลหะหลังยันมหาจำนวนมวลสารเลขโค้ดหนึ่งเก้าเอ้ย สามเก้าเก้าเจ็ดพี่เลขสวย นำอยู่ที่สองห้าศูนย์มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับพี่ชายจ๋าเอาใส่ได้เลยนะพี่นะ ลุยจ้าพี่สองสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ สองร้อยหกสิบมาแล้วพี่สามเก้าเก้าเจ็ดโอ้โหแล้วพี่ดูผิวน้ำทอที่ยันมหาชนวนมวลสารแบบนี้พี่ชายจ๋าสวยๆแบบนี้สองร้อยหกสิบนับดีเลยสามสองหนึ่งพี่จบการประชุม เข้าเส้นชัยไปแล้วยินดีด้วยครับพี่รายการนี้สองร้อยเจ็ดสิบพี่กิตติชัยแคปหน้าจอดันเก้า พี่กิตติชัยแคปหน้าจอดันเก้า สองเจ็ดศูนย์นะครับ พี่กิตติชัยอยู่ไหม ทักหามินได้เลยนะครับลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์ทักมาได้เลยนะ